สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน 4 วิธีฝึกสมองให้จำได้ดีขึ้น จากหนังสือ Limitless ของคุณ Jim Kwik ครับ ข้อ 1 Visualization หรือการคิดเป็นภาพครับ เช่นคำว่าเตียง ภาพที่เห็นอาจจะเป็นที่นอนนุ่มๆ สีขาว มีหมอน มีผ้าห่ม หรือบางคนอาจจะมีหมอนข้างด้วยนะครับผม เมื่อเรานึกเป็นภาพแบบนี้ สมองเราจะจำได้ง่ายขึ้นครับ ข้อ 2 association หรือว่าการเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณคุ้นเคยครับ เช่น ถ้านึกถึงคำว่า cherry เราจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นสีแดง ผลไม้ หวาน เปรี้ยวนิดๆ อยู่บนเค้ก ของผมนี่จะเชื่อมกับ Gourmet Market ที่พารากอนครับ เวลาผมไปซื้อของหรือซื้ออาหาร ก็จะเห็นมันวางอยู่ตรงโซนผลไม้เสมอเลยครับ ข้อ 3 emotion หรือว่าการผูกมัดกับอารมณ์ ความรู้สึก คือการที่เราได้ผูกมัดสิ่งต่างๆ ที่เราจะจำกับอารมณ์ หรือความรู้สึกทำให้สิ่งนั้นเนี่ยกลายเป็นความทรงจำระยะยาวได้ครับ เช่น วันที่เราภูมิใจในตัวเองครั้งแรก แบบที่ไม่ต้องให้ใครมาบอก หรือว่าเมื่อเราผูกมัดการดูแลสุขภาพองค์รวม กับการจินตนาการหุ่นตัวเอง และใส่อารมณ์เข้าไป เวลาได้เห็นตัวเองหุ่นดี ได้ใส่ชุดสวยๆ ชุดเท่ๆ หรือได้มีโอกาสทางการงานมากขึ้นครับ ข้อ 4 location หรือว่าการเชื่อมโยงกับสถานที่ครับ เพราะว่าสมองเราจะจำสถานที่ได้มากกว่าคำศัพท์ หรือว่าตัวเลขครับ อันนี้คือธรรมชาติของเขานะครับ เช่นถ้าบอกว่าพารากอนสถานที่ก็คือสยาม หอไอเฟลก็คือประเทศฝรั่งเศส เชียงใหม่ก็คือภาคเหนือ ส่วนตัวของผมนะครับ หนังสือเล่มโปรด จะวางอยู่ฝั่งซ้ายล่างของโต๊ะทำงานครับ และนี่คือ 4 ข้อในการฝึกสมองให้จำได้ดีขึ้นแบบง่ายๆ จากหนังสือ Limitless ของคุณ Jim Kwik ที่ทุกท่านสามารถนำไปทำได้เลยในตอนนี้ครับ หากท่านนำไปทำแล้วได้ผลดีอย่างไร ก็สามารถมาคอมเมนต์หรือแบ่งปันความรู้นี้ให้คนรอบข้างของท่านได้เลยทันทีนะครับ เพราะการแบ่งปันคนรอบข้าง ก็เปรียบเสมือนว่าเราได้ช่วยโลกนี้ ให้มีบุคลากรที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ และเมื่อคนรอบข้างของท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท่านก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยเช่นกันครับ สุดท้ายนี้ผมขอชื่นชมนักพัฒนาตัวเองทุกท่านที่ตั้งใจฟังมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ